ต้องบอกว่าเป็นเหตุการณ์ที่น่าเห็นใจมากๆเลยนะฮะหลังจากที่คุณแม่ท่านหนึ่งเนี่ยออกมาบอกเลยบอกว่าลูกสาวของเขาเองประสบอุบัติเหตุพอจังหวะที่ประสบอุบัติเหตุเสร็จปุ๊บลูกเขยที่เคยแต่งงานรักกันดีๆ
อืม ค่ะ
แยกทางไปมีครอบครัวใหม่นะฮะแต่ที่หนักกว่านั้นคือเงินประกันที่ลูกสาวเคยทำไว้เนี่ยถูกเชิดเงินหายไปอีกกว่าล้านบาทด้วย
อา โอ้ ทำไมใจร้ายจัง
เนี่ยคุณผู้ชมครับเขาก็เลยต้องบอกว่าเขาทนไม่ไหวแล้วครับออกมาขอความช่วยเหลือแบบนี้โดยคุณแม่ท่านนี้ครับเป็นชาวอำเภอบ้านไร่นะฮะอายุ
ค่ะ
หกสิบสี่ ปีแล้วเนี่ยออกมาร้องขอความช่วยเหลือเลยบอกว่าลูกสาวของเธอเองอายุ สี่สิบสอง ปีครับตอนนี้คือนอนป่วยติดเตียงมากว่า สิบสี่ ปีแล้วนะฮะหลังจากที่ประสบอุบัติเหตุจนต้องมีการผ่าตัดสมองและก็ต้องเจาะคอดูดเสมหะออกเพื่อให้ลูกสาวเนี่ยหายใจต่อได้ทีนี้จริงๆแล้วลูกสาวมีลูกชายอีกหนึ่งคนด้วยอายุ สิบแปด ปีครับก็ประสบอุบัติเหตุพร้อมๆกันแต่หลังจากที่ประสบอุบัติเหตุมาปุ๊บไม่พูดกับใครอีกเลยเก็บตัวเงียบอย่างเดียวแต่ว่ายังดีว่าไปเรียนหนังสือนะฮะหลังจากที่ลูกสาวป่วยคุณแม่บอกว่าลูกเขยเนี่ยก็ไปมีครอบครัวใหม่ทันทีและก่อนหน้านี้ลูกสาวที่จะมีการประสบอุบัติเหตุเนี่ยทำประกันเอาไว้หลายฉบับนะฮะพอหลังจากที่ประสบอุบัติเหตุปุ๊บประกันจ่ายเงินมาเนี่ยประมาณสักหนึ่งล้านเจ็ดหมื่นเจ็ด ประมาณ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่น บาทแต่ทีนี้ลูกเขยเนี่ยคุณผู้ชมฮะต้องบอกว่า เป็นคนที่ได้รับมอบอำนาจให้ไปเอาเงินก็มีการมอบอำนาจต่อให้กับน้องสาวของตัวเขาไปรับเงินแทนแต่พอหลังจากที่ได้เงินมาแล้วล้านกว่าบาทเนี่ยไม่ได้มีการแบ่งเงินมาให้กับลูกสาวของเธอเลยนะฮะคือเอาเงินไปหมดเลยและตอนนี้คุณแม่บอกว่าชีวิตครอบครัวลำบากมากเพราะว่าครอบครัวสามชีวิตเนี่ยมีเงินจากการรับจ้างตัดอ้อยของแม่เพียงแค่รายวันด้วยโดยบางวันเนี่ยคือไม่มีมีงานครับก็ต้องมีการเอาไม้กวาดแบบนี้มาขายบางวันก็ขายได้บางวันก็ขายไม่ได้ก็มีเหมือนกันสุดท้ายคุณแม่ก็เลยต้องมีการออกไปรับจ้างเป็นแรงงานตัดอ้อยเพิ่มนะฮะก็มีการตะเวนขับไปแบบนี้จะได้ค่าแรงเพียงแค่สามร้อยบาทเท่านั้นเอง
ค่ะ แล้วคุณแม่ก็อายุ หกสิบสี่ แล้วอะค่ะ น่าสงสารแกนะคะ แล้วผ่านมา สิบสอง ปี แกบอกว่าไม่เคยออกมาเรียกร้องอะไรเลย แต่ตอนนี้มันไม่ไหวแล้วจริงๆ มันสุดละ ครอบครัวลำบากมากๆ สิ่งที่อยากได้ก็คือเงินประกันที่ลูกสาวทำไว้ ควรจะได้กลับคืนมา เอามาใช้เลี้ยงดูลูกสาวแล้วก็หลานชายต่อไป ขอความเห็นใจจากทนายหรือคนที่รู้กฎหมายค่ะ ทวงคืนความเป็นธรรมให้ครอบครัวเธอด้วยนะคะ ฝากไปยังอดีตลูกเขยด้วย
อืม
ยังไงก็อดีตภรรยาเนาะคนเคย่รักกันแล้วเขาลำบากแบบนี้
ใช
อย่าไปเอาเงินประกันเขาเลยค่ะ กลับมาดูแลครอบครัวเถอะค่ะ
แต่ยังมีลูกวัยสิบแปดปีอีกหนึ่งคนด้วยนะฮะ
ส่งเงินกลับมาให้เขาเถอะ
ใช่เพราะเขาเดือดร้อนมากจริงๆนะฮะ
ค่ะ
คือว่าตั้งแต่ประสบ